และผู้สาวงามประจำหมู่บ้านเนาะกำลังมาแฮงช่วงนี้ก็ดีหนุ่มๆให้ความสนอกสนใจเป็นอย่างมากเอาสบายดีน้อง
โดยสบายดี
มางามกระดอกกระเดียแท้เนาะเข้ามามื้อนี้บ่แฮงงามพี่น้องเอ้ย <laughs> ออกออกกล้องคู่มือออกกล้องดูแล้วบัดแฮงงามเนาะแต่ว่ายังบ่ทันมีคนของใจอยู่หั้นนะยังบ่ทันได้มีคนของใจน้องอยู่เด้
โดย
ยังงึดอยู่งึดหัวแตกเลยแหละตอนนี้ก็เลยเนาะบ่มีไผไหนบ่หั้นนะที่ว่าแบบสิมาสะดุดอ่าตาสะดุดใจของน้องบางทีคำเว้าคำจาคารมบ่มีไผจักคนที่ว่ามันโดนใจตามใจน้องเลยบ่หรือว่าผ่านมาเบิดแล้ว
ก็บางคนก็มี
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทักแพงเบิดสุคู่สู่คนเบิดสมองสุบอนนะพี่น้องเด้อพบเพาะช่อง YouTube อ่าบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาเพาะกันมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเหมือนเดิมเนาะเอ่อพี่แหละเข้ามาหาทางน้องเอมมี่ของเพิ่นเนาะน้องเอมมี่เพิ่นอีกเทื่อนึงไหมบ่แม่นน้องเอมมี่ของเพิ่นจักของไผดอกของเพิ่นก็ได้จักสิเป็นของไผเนาะถ้าเบิ่งถ้าลุ้นไปนำกัน จักสิเป็นของไผดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายคู่หลายคนแหละให้ความสนอกสนใจเนาะจับจองกันมาอยู่เจ้ารถไฟสิชนกันบ่หรือว่าจังใดก็บ่ฮู้คือกันเลยเนาะก็มื้อนี้เฮาก็มาตามคำขอจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะให้เขามาหาน้องอีกเทื่อนึงแต่ว่าเป็นคนใหม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ดีเนาะบ่แม่นคนเก่านะเป็นคนใหม่อ่าผู้ใหญ่คนใหม่อันนี้เนาะเพราะว่าล่าสุดนะที่ว่าเฮาเอาเงินเข้ามาให้นะอันนั้นเพิ่นเป็นคนไทยเนาะบาดนี้มามื้อนี้ครั้งนี้บัดเป็นอ้ายใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าผู้ใหญ่คนลาวเฮาบาดนี้อ้าวแล้วบาดพี่น้องเอ้ยรถไฟสิชนกันบ่หรือจังไดก็บ่ฮู้คือกันนะก็ดีเนาะขบวนรถไฟลาวกับขบวนรถไฟไทยสิมาชนกันบ่หรือจังไดเนาะถ้าลุ้นถ้าชมไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่ารถไฟใหญ่รถไฟแห้งก็ก็คันนั่นแหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวว่าตรงๆซะเครื่องใดแห้งทั้งใดก็ทั้งนั้นแหละเนาะสิชนะว่าซั่นซะในความคิดเฮาดอกอันนี้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับใจของน้องพู้นแหละเนาะผู้เขาสิเป็นคนเลือกนะเนาะเขาก็น่าสิเลือกคนที่ดีอ่าหั่นแหละสิมาเป็นคู่ชีวิตของเขาแต่เฮาก็ เฮาก็บอกไว้ก่อนเลยน้องบ่มีทางฮู้ดอกว่าเขาดีหรือบ่ดีฮะน้องต้องได้ลองก่อนเนาะจังสิฮู้อ่ะเนาะเจ้าสิไปว่าสิไปเลือกคนดีน่ะเจ้าเลือกบ่ได้ดอกต้องได้อยู่นำกันก่อนจังสิฮู้ว่าเขาดีหรือบ่ดีบ่สามารถที่จะการันตีได้ดอกคนเฮาน่ะตอนนี้เขาดีแต่ต่อไปเขาสิดีบ่หั้นนะมันก็บ่ฮู้เนาะอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าคนเฮามันดีเสมอต้นเสมอปลายก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผู้หญิงคนนั้นหรือว่าผู้ชายคนนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะชัดเจนไปบ่จากเว้านี่ก็ดีและผู้สาวงามประจำหมู่บ้านเนาะกำลังมาแฮงช่วงนี้ก็ดีหนุ่มๆให้ความสนอกสนใจเป็นอย่างมากเอาสบายดีน้อง
โดย สบายดี
มางามกระดอกกระเดียแท้เนาะเข้ามามื้อนี้บ่แฮงงามพี่น้องเอ้ย <laughs> ออกออกกล้องคู่มือออกกล้องดูแล้วบัดแฮงงามเนาะแต่ว่ายังบ่ทันมีอ่าคนของใจอยู่หั้นนะยังบ่ทันได้มีคนของใจเนาะอยู่เด้
โดย
ยังงึดอยู่งึดหัวแตกเลยแหละตอนนี้ก็เลยเนาะบ่มีไผไหนบ่หั้นนะที่ว่าแบบสิมาสะดุดอ่าตาสะดุดใจของน้องบางทีคำเว้าคำจาคารมบ่มีไผจักคนที่ว่ามันโดนใจตามใจน้องเลยบ่หรือว่าผ่านมาเบิดแล้ว
ก็บางคนก็มีอยู่
คารมหั้นนะแบบคำคารมหั้นแหละเนาะ
โดย
หรือว่าบางทีน้องอาจจะเคยผ่านมาเบิดแล้วคารมแบบนี้
แม่น เคยผ่านมาอยู่ เพราะว่า เพราะว่าน้องก็แบบเคยมีบทเรียนผ่านมาแล้ว ก็เลยว่ารู้หมด
แม่นๆ
ว่าคนจริงกับคนบ่จริง
บางทีเอ่อเราพอเบิ่งออกเนาะ
โดย
บางทีเราพอเบิ่งออกในการเว้ากับการกระทำและบางทีคำเว้าของคนนั่นนะพี่น้องเอ้ยคารมเพิ่นนั่นล่ะอ่าก็สิพอเดาออกว่าเพิ่นเว้ากับเพิ่นเฮ็ดมันคือกันบ่
โดย
แต่บางคนก็มีบ่แบบแบบเขามาตื้อน้องหั้นนะมีบ่
ก็มี
โทรเช้าโทรแลงโทรเบียโทรบ่ายโทรเที่ยงโทรบ่ายแนวนี้นะมีอยู่บ่
มี มี
อ๋อก่อนนอนก็โทรตื่นนอนก็โทรแนวนี้มีอยู่บ่
มีอยู่ แบบนี้ก็คือบ่อยากโอเคปานใด
แน่น้องคือบ่เอาหวั่นไหวซะคันมีขนาดน่ะ
บ่ แบบจักอิหยังเราคาเวียกคางานก็สิโทรตลอดเวลาแบบบ่
เอ้า นั่นแหละเขาเรียกว่าในใจข้อยนี่มีแต่เจ้าผู้เดียวนะหายใจออกก็เป็นเจ้า
บ่แม่นแบบ ก็คือน้องก็บ่มักปานใดแบบ คือแบบแยกบ่ออก คือว่าเวลาว่างกับบ่ว่างก็ต้องเข้าใจ บ่แม่นว่าสิโทรตลอดเวลาเนาะ จักเขาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็แบบ
เออ
มีแต่โทรอย่างเดียวหั้นนะเออ
อ๋อๆๆๆ
คือน้องก็บ่มักปานใดแบบว่านิสัยคือแบบ มันจักแนวใดหั้นนะ คือมักแบบโทรก็คือโทรเป็นบางเวลา เราก็บ่ได้ว่างขนาดนั้นสิ
โอ้
ไปนั่งท่ารับโทรศัพท์เจ้าเนาะ โทรแบบบ่เป็นเวลาอิหยัง โทรมั่วซั่ว
แม่นๆ
โดย
เข้าใจอยู่อันนี้ก็ในกรณีของบางคนหั้นนะน้อง
โดย
แบบว่าเขาหลงหั้นนะในช่วงเวลาที่เขาหลงแบบหายใจออกก็เป็นเธอหายใจเข้าก็เป็นเธอหยังประมาณนี้อันนี้เราก็เข้าใจน้องอยู่ก็ถึงเจ้าสิบ่รับหรือบ่ตอบก็ตามแต่ขอให้ข้อยได้ทักมาแล้วเจ้าสิไปอ่านนำหลังไปตอบนำหลังนี่นะให้เจ้ารู้ว่าใจข้อยน่ะคิดแต่นำเจ้าตอนนี้เอ้า
โดย
<laughs> ทักเช้าทักแลงทักเที่ยงทักบ่ายแน่นี่
โดย
ก่อนนอนก็ทักมาบอกว่า Good night อิหยังแน่นี่ส่งสติกเกอร์มาบอกแน่นี่นะประมาณนี้เออคือให้เจ้ารู้ว่าข้อยคิดหยังอยู่หั้นนะตอนนี้
โดย
ในใจข้อยนี่มีแต่เจ้าประมาณนี้หั้นนะ
โดย
เขาเรียกว่าคนหลงหลงรัก
หลงหลายก็บ่มักคือกันแหละเนาะ
หลงรักหลงใหล
โดย
แต่ว่าในตัวน้องบัดบ่มักแบบนั้น
แม่น คือน้องแบบมัก มักแบบในความเป็น ในความนิสัยเป็นผู้ใหญ่แบบว่า คือโทรก็แบบโทรเป็นบางเวลานะ บ่แม่นว่าสิโทรนำ นำ ๆ อยู่หั้น
เคยมีอยู่บ่ผู้โทรนำๆโอ้อันนี้มันก็เฮาก็บ่สนับสนุนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าโทรไปแล้วอ่าครั้งหนึ่งเขาบ่รับแหละคือวางไปเลยพี่น้องบ่ต้องโทรนำโทรนี่ดอกบางทีเขาก็บ่ว่างเขาบ่สะดวกเขาติดเวียกติดงานเขานั่นนี่คือกันกับ
ก็เคยมีอยู่
เอฟ ซี โทรมาเฮานี่แหละบางทีก็โทรมานำๆเฮาบ่รับบัดรับแล้วบัดแม่นเมาบาดนี่อันเด้นี่แหละคือเหตุผลบางคนที่ว่าโทรมาดุๆน่ะคือเพิ่นเมา
โดย โดย
จักเมาหยังดอกบางทีก็อ่าเพิ่นโทรมาก็สิโทรมาช่วงเวลาเราหลับเรานอนแนวนี้
โดย
อ่าหลังเที่ยงคืนไปนะแบบโทรมานำๆหั้นนะ
โดย
อันนี้คือคนเมาพี่น้องเอ้ยบางทีเวลาเมาแล้วเขาบ่เขาแบบแนวใดแบบบ่รู้จักแบบว่าเกรงอกเกรงใจหั้นนะมันแบบ
แม่น
ชดลวดนะง่ายๆซะอ่าบ่มีความเกรงใจไปแล้วตอนน่ะคือข้อยเมาแล้วก็คือความกล้าของข้อยนี่มีเต็มโตแล้วไผสิว่าแนวใดคิดแนวใดก็แล้วแต่หั้นนะข้อยบ่สนข้อยบ่แคร์แต่มามื้อนี้ก็เข้าเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้คือแบบถามน้องเนาะมันก็สิยาวพอสมควรแหละก็คือน้องก็เคยเจอแหละแบบอ่าเขาโทรมาแบบอ่ามาหาน้องหั้นแหละคือเฮาเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยโทรมานำๆนั่นนี่แต่ล่าสุดตอนนี้หลายคู่หลายคนก็ถ้าได้เฟซได้
โดย
ไลน์ ไปก็อย่าพาน้อยอกน้อยใจเด้อเพราะว่าน้องตอบรับบ่ทันอืมอ่านบ่ทันตอบบ่ทัน
อืม
ข้อความเก่าๆมันก็สิลงไปอยู่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยพู้นแหละคันบ่ขุดคุ้มเอาก็คือสิบ่เห็นข้อความเก่าๆนะมันอยู่ต่ำเด้อ่าพวกใหม่ๆมานี่มันก็สิอยู่เทิงตลอดหั้นนะเข้าใจบ่พี่น้องข้อความหั้นนะบ่ว่าสิเป็นเฟซเป็น
โดย
ไลน์ คือกันถ้าเกิดว่าทักมาแล้วเขาบ่เห็นแนวนี่หรือบางทีมันเป็นข้อความที่ว่าสแปมไว้มันก็บ่เห็นได้ มันก็สิอยู่ลำลุ่มๆพู้นแหละอ่าโตใหม่ๆมันก็สิอยู่เทิงหั้นนะประมาณนั้นแหละ
โดย
อ่าบ่ให้น้อยอกน้อยใจอันนี้ก็มีคือกัน เอฟ ซี ก็ต้องทักมาแบบหาเฮานี่แหละว่าเออบอกน้องแหน่เด้อจังซั่นจังซี้บอกให้น้องรู้แหน่กดรับผมเป็นเพื่อนแหน่หั้นนะ
โดย
เห็นว่าบ่รับเป็นบ่ทันรับเป็นแฟนก็รับเป็นเพื่อนก่อนก็ได้เพิ่นว่านี่นะอ่าเดี๋ยวเป็นเพื่อนก็สิมาเลื่อนมาเป็นแฟนเองแต่ว่าเพิ่นว่าแนวนี้
โดย
เออแม่นบ่พี่น้อง <coughs> ก็คือมามื้อนี้เด้อแบบขออนุญาตเอิ้นเพิ่นลุงเนาะคันเฮาสิเอิ้นเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นก็เพิ่นว่าให้เอิ้นลุงเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่าก็คนแบบอ่ามีอายุแน่หั้นนะแล้วก็หลักหกแล้วพี่น้องเอ้ยคนที่มามื้อนี้นะหลักหกใดน้องเอ็มเอ้ย
โดย
หลักหกแต่ว่าเป็นคนลาวเฮาอยู่ในอ่าอเมริกาเนาะเพิ่นใช้ชีวิตอยู่พุ่นแหละก็สิหลายผ้าหลายปีหั้นแหละเนาะเออเราก็ดีเราเห็นคลิปน้องบัดนี้ก็เลยแบบ <coughs> เกิดความแบบว่าแนวใดสนอกสนใจหั้นแหละ
โดย
เนาะสนอกสนใจว่าง่ายๆซะก็ก็มีใจให้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยแบบมักหั้นแหละเพราะว่าความฮักความมักนี่มันบังคับกันบ่ได้ดอกเนาะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสิได้ความฮักกลับคืนไปบ่หั้นนะแต่นี่เพิ่นก็ลองเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็ลองเบิ่งเพิ่นว่าลองเสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่าบ่ลองก็บ่ฮู้เพิ่นว่าบางทีอาจจะเป็นอ่าบุญวาสนาหรือว่าบุพเพสันนิวาสสายหน่อสายแน่นก็มีพี่น้องเอ้ยหั้นนะผู้เกิดก่อนเกิดนำหลังแน่นี่อ่าบางทีเพิ่นเกิดก่อนน้องเกิดนำหลังแน่นี่มาเจอกันแน่นี่หั้นนะก็มีแบบนั้นเพราะว่า
แม่น โดย
กรณีเคสแบบมันก็มีอยู่หั้นนะเนาะอืมเพิ่นก็เลยลองเบิ่งเพิ่นว่าลองเสี่ยงเบิ่งแต่เราก็บ่ทันได้ทักมาหาน้องดอกเนาะการที่ลองมันก็ต้องมีหยังพิสูจน์นี่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยการที่ว่าลองสิมาลองซื่อๆก็บ่ได้เด้อมันก็ต้องมีการพิสูจน์แล้วก็มีอ่าข้อแลกเปลี่ยนกันแหน่หั้นแหละเนาะแม่นบ่น้องเอมี่
แม่น โดย
อ่าโดยว่าซั่นจักแม่นบ่แม่นโดยนำแหละมื้อนี้น่ะจักคนก็มาหาเอานับไว้บ่ต้องออกชื่อเขาเจ้านับว่าประมาณจักคนมื้อนี้เขามาหาน้องน่ะ
โอ้ย ประมาณหกเจ็ดคนพู้นแหละ
หกเจ็ด <laughs> หกเจ็ดคนบ่ได้ว่างพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้งานเพิ่นหลายบ่ได้ว่างดอกถ้าแม่นว่าผู้บ่าวก็หัวคันไดบ่แห้งพี่น้องเอ้ยเที่ยวมาอยู่ปะลำปะลำอยู่หั้นนะผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้าอยู่ช่วงนี้เขาก็คนแถวนี้เขาก็จนว่าเขามาหยังกะดอกกะเดี้ยแต่เที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่หั้นนะเพิ่นก็คิดแนวนั้นเด้
โดย
อืมบ่ได้ไปทางใดดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ บ่ได้ไปไส
อืมบ่ได้ไปไส อ่ะพี่น้องเอ้ยอ่าหลายคู่หลายคนก็ถามเข้ามาว่าตัวจริงน้องเป็นจั่งใดคือกันบ่กับในคลิปในปกอ่ะให้มาเบิ่งเองพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าหลายเนาะให้มาเบิ่งเองหั้นแหละมันก็สิคือกันแหน่หรือสิคันสิผิดก็อ่าสิผิดบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ตัวจริงน้องก็พอหน้าพอตาอยู่นะเนาะสามพี่น้องซุมเพิ่นนี่มีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ยน้องเขาเจ้าหากว่าไผงามกว่าไผมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าใจคนคือกันขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องเอ้ยงามไผงามมันนั่นแหละ
อยู่กับสายตาไผมันเนาะ
แม่น
<laughs>
อ่าแต่ก็ดูรวมๆก็มีเสน่ห์เบิดซุคนนั่นแหละเสน่ห์มันเรียกว่าเสน่ห์ไผเสน่ห์มันน่ะนะคนเสน่ห์บ่คือกันก็คือเว้ามื้อนี้ก็คือแบบอ่าทางอันลุงเพิ่นนั่นแหละอ่าเพิ่นฝากเงินมาพี่น้องเอ้ยเนาะฝากเงินมาร้อยหนึ่งอ่าอันนี้เฮาเว้าออกสื่อเด้อร้อยหนึ่งนี่เพิ่นว่าเอาจะฝากมาร้อยหนึ่งเฮาก็สิไปแบ่งให้น้องเฮาว่าแนวนี้นะก็สิไปแบ่งให้น้องคนละครึ่งแบบว่าคือการเป็นน้ำใจหั้นนะว่าซื้อใจน้องไว้อิหยังประมาณนี้อืมเป็นน้ำใจแล้วก็สิได้ให้น้องเอาไว้เล่นปีใหม่แหน่ร้อยร้อยบาทได้น้องคนละห้าสิบบาท
โดย <laughs>
<laughs> เออคนละห้าสิบบาทเนาะเราว่าร้อยบาทเนาะคนอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าบ่ใช้ดอกร้อยบาทมีแต่ร้อยเหรียญพู้นแหล้วคนละห้าสิบคนละห้าสิบเหรียญพี่น้องเอ้ยเนาะก็แลกเป็นเงินกีบมาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ดีที่แรกเพิ่นว่าสิโอนมาแบบเข้าบัญชีเฮาแล้วมันได้น้อยเนาะอันนี้ก็บ่น้อยได้ล้านหนึ่งได้มื้อนี้มื้อก่อนนี่เอามาให้พันหนึ่งมื้อนี้เอามาให้ล้านหนึ่งล้านกีบบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยคันว่าอ่าฟังเบิ่งเงินล้านคือหลายเนาะแต่ว่าถ้าไล่เป็นเงินบาทก็พันกว่าบาทพี่น้องเอ้ยพันกว่าบาทเนาะเอาไว้เล่นปีใหม่แล้วก็ซื้อของใช้ส่วนตัวของน้องหั้นแหละ
โดย
เนาะซื้อบัตรเติมออกเติมเงินแล้วก็แนวใดมันสิจบสิงามของน้องหั้นแหละเอ้าของผู้หญิงเนาะของใช้ผู้หญิง
โดย ขอบใจเด้อ
เอ้าบ่นับบ่
<laughs> หนึ่ง
ต่อไปอาจจะได้หลายล้านก็บ่จักแหล้ว คะแนนว่า บุพเพสันนิวาสหรือว่า
โดย
บุญนำกรรมแต่งนะพี่น้องเอ้ยแบบ เอ่อ จ่องดึงเข้ามาหากันหั้นนะ <coughs> อันนี้เราก็แบบทำหน้าที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นสื่อกลางนั่นแหละเนาะเป็นทางสะพานรักสะพานบุญนั่นแหละ ถ้าผู้ใดแบบ อ่า ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็อยากให้เราเป็น อ่าสะพานรักสะพานบุญให้เราก็เป็นให้พี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่ได้ขัดดอกแล้วแต่จุดประสงค์ของเพิ่น เนาะ แล้วก็ถามว่า เอ่อมันสิเป็นไปได้บ่ อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลสองคนเนาะเราก็มีหน้าที่นำเสนอแบบ เอ่อส่งข้อมูลติดต่อให้เท่านั้น เนาะ อืมก็มีเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายดอกเนาะก็ ขออวยพรให้ทั้ง เว้าหลายบ่ได้ก็หิวข้าวแล้วตอนนี้เสียงก็สิบ่ออกเลย ขออวยพรให้ทั้งอัน อ่าลุงใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ บ่ออกชื่อดอกเราว่าให้ออกชื่อชื่อสุขนะลุงสุขซะ
โดย
เราชื่อลุงสุขเนาะ นามสกุลไม่ต้องว่าซั่น ลุงสุขนั่นแหละเพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ได้พิชิตใจ อ่าสาวเอมี่เด้อลุงเด้อเนาะจั่งใดก็ อ่าลองเว้าลองคุยกับน้องลองเบิ่งเนาะคันว่า อืม บ่ได้เป็นชู้เป็นแฟนก็เป็น ลูกเป็นหลานเป็นพ่อฮักลูกฮักกันก็ได้ก็แล้วแต่อันนี้ก็ดีขึ้นอยู่กับแบบ ขึ้นอยู่กับคำเว้าคำจาของสองคนดอก เนาะ
โดย
น้องบ่รังเกียจเพิ่นบ่อายุหกสิบแล้วเดะ
บ่ บ่เคยรังเกียจ
แต่หกสิบกับคนอยู่เมืองนอกน่ะ มันบ่ได้เฒ่าคือหกสิบคือบ้านเราเดะ
โดย
เสียงเว้าเสียงจาเพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่เดะ ยังหนุ่มอยู่
โดย
แต่ก็เห็นรูปเห็นหยังเพิ่นแล้วแหละเพราะว่า ก็โทรคุยกับเพิ่นอยู่ทางเราก็ดี อ่ะพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เบิดซุผู้ซุคนเด้อสำหรับ เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินนี่แหละที่ว่าทักเข้ามา อาจีบแล้วก็มาคุยหรือว่ามาลมทางน้องเอมี่เพิ่นเนาะ ว่าสิเป็นทางอัน อ่าผู้บ่าวฝั่งลาวหรือผู้บ่าวฝั่งไทยหนุ่มลาวหนุ่มไทยหั้นแหละเนาะ อือ
โดย
ก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยแบตก็สิเบิดอ่ะน้องเอมี่ขอบบุญขอบคุณทางอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหน่จักเล็กจักน้อย
โดย ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อที่ มีน้ำจิตน้ำใจต่อน้อง ที่โอนเงินมาให้น้อง น้องก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้อ้ายฮั่งอ้ายมีเด้อ พบพ้อแต่เจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต
ขอให้อ้ายฮักอ้ายมี ให้อ้ายมีน้องในใจตลอดไปบ่
<laughs>
<laughs> เนาะให้อ้ายมีน้องในใจตลอดไปอยู่บ่
โดย แต่สำหรับเงินนี่ก็ถือว่าสำหรับน้องก็ถือว่าหลายเติบ ก็ขออยากขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่ามีน้ำใจที่โอนมาให้น้องใช้เนาะ
เด้อคิดว่าสิไปเล่นไสอยู่บ่ปีใหม่ลาวเรา
ก็ยังคิดบ่ออกว่าสิไปหลิ้นไส
อืมเงินก็เริ่มมีมาแล้วเด้นี่ไปบ่บ่ไปไสก็เล่นในบ้านเจ้าของก็ได้ล่ะวะ
โดย
เนาะไปไสก็ม่วนคือกันเล่นในบ้านก็ม่วนคันเล่นให้ม่วนมันก็ม่วนนะ
โดย
สิมีหมู่เล่นอยู่บ่ในบ้าน
ก็บ่ค่อยมีดอก เพราะว่าหมู่ก็เขาเจ้าไปไทยหมดแล้ว
อืมเล่นกับน้องหั้นแหละหมู่รุ่นน้องรุ่นหยังหั้นแหละอืมเดี๋ยวสิหาหมู่มาเล่นนำดอกคันว่าบ่มี
โดย โดย <laughs>
<laughs> เอาโอเคพี่น้องเอ้ยที่จบคลิปไปส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินเด้อไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละเนาะในใจก็ <coughs> คันบ่ได้มีงานมีหยังเราก็บ่ได้เข้ามาดูปานใดเด้พี่น้องเอ้ยย้านน้องเบื่อน้องรำคาญเนาะย้านน้องสิบ่มีคำเว้านำหั้นนะอันนี้ก็ดีอันนี้ก็คือแบบมาตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นซื่อๆดอกเนาะอยากให้มาคุมื้ออยู่บ่ล่ะ
ก็อยากให้มาคุมื้ออยู่
<laughs> เออเว้าแบบฝืนใจหั้นนะพี่น้องเอ้ยประมาณนั้นแหละเนาะอ่าแซวหยอกแซวหยอกเอาไปแล้วสำบายดีน้องสำบายดี
โดย โดยสบายดี